เพื่อนๆครับใครตามหา Mazda สาม วันนี้ปรับลดราคาแรงสุดๆครับ เมื่อ สองสาม วันครับเรามี Mazda สาม นะฮะตัว หนึ่งจุด หก วี หลายคันติดจองแล้วก็ส่งมอบกันไปแล้ววันนี้ปี สองพันหก มาแล้วครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลผมย้ำเลยนะครับราคาเดิมของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ไม่ขายครับแบ่งปันให้กับสมาชิกครับซื้อสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับใครสนใจรถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆวันนี้ถ่ายคลิปเต็มๆให้ดูกันครับว่ารอบๆคันเป็นยังไงสีสวยครับล้อแม็กจัดทรงนะฮะโอ้โหดัมเบรกมีให้นะครับท้ายเดิมๆหน้าเดิมๆเลยสวยๆครับใครสนใจแบ่งปันนะราคานี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับรถพร้อมใช้นะย้ำไม่ใช่รถต้องเอาไปซ่อมนะเป็นรถพร้อมใช้งานผมว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย เราซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังนั่งไม่สบายเท่ารถคันนี้เลยคันนี้แรงด้วยนะฮะแล้วก็ขับขี่สบายข้างในเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบาะหนังสวยๆเบาะยังไม่ได้ฟอกอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเดิมๆเดี๋ยวเอาไปฟอกเนี่ยใสเหมือนเดิมครับสวยไหมฮะใครชอบคันนี้งบประมาณแบบนี้มีเงินสดมาจัดเลยจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ครับผ่อนเบามากครับเพื่อนๆผ่อนเบามากเลยนะรีบเลยครับรถจอดอยู่รามอินทราจองผ่านร้าน สามพัน บาทผมย้ำนะครับถ้าใครมาช้าเนี่ยไม่เหลือครับเพราะว่าติดจองกันเร็วมากนะครับลำสีขาวลำแต่งล้อมาแล้วสีดำอีกคันหนึ่งก็ติดจองหมดแล้วครับวันนี้ สีบอลครับบอลเข้มๆสไตล์ Mazda นะครับรีบเลยครับรีบเลยนะครับผมย้ำนะฮะรีบด่วนๆเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า กลิ้งกลางมาเลย